สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win Official วันนี้เราจะมาเจาะ 5 ประเด็นที่แมนยูต้องรีบแก้ไขหลังจากแพ้ให้กับไบรตันคาบ้าน 1-3 เอริก เทนฮากผู้จัดการทีม manchesterunited จะนำทัพปีศาจแดงออกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเยอรมันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม A นัดแรกคืนวันพุธที่ 20 กันยายนนี้ เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย กุนซือชาวดัตช์เริ่มตกอยู่ภายใต้ความกดดันหลังพาทีมออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ไม่ดีหลังแพ้ไป 3 จาก 5 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกทำให้เพิ่งมีอยู่ 6 คะแนนหลังอันดับที่ 13 ของตาราง ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองที่เป็นจ่าฝูงอยู่ถึง 9 แต้ม ฉะนั้นต้องมาดูว่าเอริก เทนฮากมีจุดที่ต้องรีบแก้ไขในทัพปีศาจแดงอยู่อย่างน้อย 5 ข้อดังนี้ 1. ทำให้แรชฟอร์ดคืนฟอร์มให้ได้ มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษทำผลงานให้กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลังกดไปถึง 30 ประตูและจัดอีก 11 แอสซิสต์ อย่างไรก็ตามช่วงออกสตาร์ทในซีซั่นนี้แรชฟอร์ดฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายทั้งเลี้ยงบอลไม่ผ่านคู่แข่งเลย ฝืนเล่นในหลายจังหวะ และการตัดสินใจที่ไม่ดีในจังหวะสุดท้าย เอริก เทนฮากต้องพยายามทำให้แรชฟอร์ดกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง มิเช่นนั้นเกมรุกของแมนยูไนเต็ดจะมีปัญหาใหญ่แน่นอน 2. ขันเกมรับให้แน่น หลังจากที่ลงเล่นไปแล้ว 5 นัดนั้น ลูกทีมของเอริก เทนฮากเสียไปแล้วถึง 10 ประตู โดยมีแค่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์กับเบิร์นลีย์เท่านั้นที่เสียประตูมากกว่าพวกเขา คิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วแมนยูไนเต็ดเสีย 2 ประตูต่อเกม ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เล่น 5 นัดเท่ากัน เพิ่งเสียไปแค่ 3 ประตูเท่านั้น ส่วนลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก็เพิ่งเสียไปแค่ 4 ลูกเท่านั้น ทำให้เอริก เทนฮากต้องพยายามจัดระเบียบเกมรับให้แน่นกว่านี้ หนึ่งในปัญหาที่ทำให้แนวรับของแมนยูผลงานไม่ดีในฤดูกาลนี้ก็คือ นักเตะเจ็บกันหลายรายทั้งราฟาเอล วาราน ลุค ชอ ไทเรล มาลาเซีย และแอรอน วานวิสซาก้าที่เป็นรายล่าสุด 3. ปลุกสภาพจิตใจนักเตะ หลังจากจบเกมที่แพ้ให้กับไบรตันถึง 1-3 คาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวไม่ดีออกมาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับสกอตต์ แม็กโทมิเน่และลิซานโด มาร์ติเนสกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟทะเลาะกันอย่างหนัก นอกจากนั้นยังมีข่าวลือด้วยว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังชาวอังกฤษ เดินออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ก่อนจบเกมแพ้ให้กับไบรตัน หลังจากเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามในนัดดังกล่าว ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ว่าทีมจะตกเป็นรองคู่แข่งกี่ลูก นักเตะก็ยังจะแสดงผลงานให้ดี ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและทุ่มเทกลับมาเอาชนะให้ได้ แต่ในช่วงหลังเราจะไม่ค่อยเห็นสปิริตแบบนี้ในทัพปีศาจแดง ดังนั้นเอริก เทนฮากต้องพยายามใช้จิตวิทยาปลุกเร้าลูกทีมให้ได้ 4. ควรพักกาเซมิโร่บ้างไหม ในฤดูกาลนี้คาเซมิโร่กองกลางตัวรับทีมชาติบราซิลก็เป็นนักเตะอีกรายที่ฟอร์มตกไปอย่างน่าใจหาย ต่างกับซีซั่นก่อนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ดาวเตะวัย 31 ปี ดูช้าลงไปเยอะมากขณะที่การเชื่อมเกมก็ยังทำได้ไม่ดี แถมเวลาดวลตัวต่อตัวก็มักจะสู้ไม่ได้อีกด้วย ทำให้มีนักวิจารณ์บางรายออกมาบอกว่า ดูเขาเหมือนกับคนอายุ 45 ปีไปแล้ว การเล่นที่ต้องอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์มีความสำคัญอย่างมากทำให้เอริกเทนฮากอาจถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจให้คาเซมิโร่ได้พักบ้างในบางนัด เพื่อเพิ่มความสดใสให้กับตัวเองได้อย่างเต็มที่ 5. ประเด็นสุดท้ายปีกขวาใช้ใครดี เอริกเทนฮากต้องเจอกับปัญหาในตำแหน่งปีกขวา เพราะนอกจากอันโตนี่ที่กำลังเคลียร์คดีของตัวเองแล้วนั้น เจดอนซานโชก็ดันมีปัญหากับกุนซือชาวดัตช์จนโดนหันชื่อออกจากทีมอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามนายใหญ่ปีศาจแดงยังมีอีกหลายทางเลือกที่จะแก้ปัญหาในจุดนี้ โดยอาจให้อเลฮันโดกานาโชโยกจากทางฝั่งซ้ายมาเล่นในทางฝั่งขวา ขณะที่ฟากุนโดเปเยสตี้ปีกชาวอุรุกวัยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหลังนักเตะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวสำรองมาแล้วถึง 3 แมตช์ในฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าหลายฝ่ายก็เชียร์ให้เด็กคนนี้ลงเล่นเช่นกัน นอกจากนั้นเอริกเทนฮากอาจจะยังดันบรูโน่ เฟอร์นันเดสขึ้นไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้เช่นกัน หลังกัปตันทีมปีศาจแดงเคยขยับไปเล่นในจุดนี้มาแล้วบางนัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ